สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะจะพามาดูนกหงส์หยกกิน ต้น ดอกบานไม่รู้โรยป่านะคะ เป็นของโปรดของเขาที่เขาชอบกันมากเลยทีเดียวนะคะนี่กับมากันแล้วเริ่มมากันเยอะแล้วนะคะ วางปุ๊บหมดปั๊บ อันนี้เป็นนกจากกรงนกธรรมชาตินะคะ เวลาเห็นเขาได้บิน มีความสุขมากกว่าเห็นเขาอยู่ในกรงแคบๆแน่นอนเลยนะคะ ถ้าใครที่เลี้ยงนกนะคะ ลองทำกรงใหญ่ๆให้เขาได้บินดูนะคะ จะเห็นว่าเขาเนี่ยสดใสขึ้นมากเลยนะคะ ไม่ดูเหงาๆนะ ตอนแรกที่ตั๊กเนี่ยแยกออกไปอยู่กรงเพาะนะคะ ให้เขาเลี้ยงลูกให้เขาอยู่กันเป็นครอบครัวเนี่ย รู้สึกได้ว่าเขาไม่มีความสุขเลยนะคะ พอมาอยู่บินกว้างๆรวมกับเพื่อนแบบนี้ ดูดูเขาสดใสเราเลี้ยงนกเราก็ดูออกเนาะ ดูเขาแบบบินอย่างร่าเริงนะคะนี่ กินอย่างอร่อยอร่อยเลยทีเดียว แล้วก็หญ้าตัวนี้นะคะ หายากมากเลยแถวนี้นะคะ เพราะว่านกกินหมดนะคะ เอามาให้นกกินหมดแล้วตอนนี้มีแค่กำเดียวเองแต่ว่านกก็หลายตัวแย่งกันเลยนะคะ มุมโปรดอ่าน้องสนอยากมาดูนกกับคุณแม่อ่ะต๊ดต๊ดมอมแมมเหลือเกิน กินขนมเค้กมา อยากเข้ามาดูครับได้ครับได้ครับ นี่นะคะ กินเสร็จแล้วเขามีนิดเดียวนะคะเขาก็บินเล่นกันแล้ว ไปซะแล้วไปหมดแล้ว เพราะว่าหญ้ามันมีนิดเดียวนะคะ อันนี้คือกรงอ่านี่คือกรงข้างในอีกทีนึง เวลาเขาหลบแดดหลบฝนเขาก็จะเข้ามาในนี้กันนะคะ ไม่แดดไม่ร้อน ทำไว้ให้แล้ว นกที่นี่นะคะ เจริญพันธุ์กันมากเลยทีเดียวเนาะ
อันนี้ไม่ใช่ชูก้า
แป๊บเดียวไข่แป๊บเดียวไข่นะคะนี่ เต็มไปหมดเลยไม่รู้จะทำยังไงแล้วเนี่ย ถ้าใครอยากจะได้ลูกนกนะคะ ก็มาซื้อได้นะคะ ที่ สวนเลยนะคะ ถ้าใครอยากจะได้ลูกนกนะคะ ก็มาซื้อได้เนาะ ที่จังหวัดสกลนครนะคะ ทักเข้ามาทาง inbox หรือว่าใต้คอมเมนต์ YouTube ได้เลยนะคะ ตัวนี้อันนี้นะคะ มีลูกนกสี่ตัวกำลังจะลงรังแล้วนะคะ ตัวนี้นะคะ
ทำไมหรอ
กำลังพ่อนกกำลังป้อนนะชูก้าชูล่าก้ากำลังป้อนแฟนอะไรเนี่ยตึ๊ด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  แล้วก็ตัวนี้นะคะพ่อนกก็มาเกาะดูแม่นกนะคะ
นี่ไงชูก้า ก้า ชูก้า
ชูก้า
ก้า
อันนี้แม่นก
ใครเจ็บ
ลูกกำลังจะลงรังแล้วนะคะ แต่แม่นกกำลังจะไข่ใหม่ อันนี้คือแม่นกนะคะ แม่นกคือตัว ตัวที่ใหญ่ๆสีม่วงๆนะคะ ส่วนลูกนกคือตัวสีฟ้านะคะ ลูกโตแล้วแต่แม่ยังกกลูกอยู่ตลอดเวลาเลย
จะไม่นะ
ชูก้า ตัวนี้นะคะ เลี้ยงมาตั้งแต่เป็นลูกป้อนเขาจะไม่กลัว ชูก้า ชูก้า ไหนแฟนชูก้าอยู่ไหน อ่าแฟนชูก้า
แม่คะก้ามันเป็นสีอะไรเอาสีฟ้า
แฟนชูก้าชื่อไอติมนะคะกำลังกกไข่อยู่ทีเดียว โอเค
นอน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 
อันนี้ลูกนกสี่ตัว
นกนกไหมไอ
ลูกนกสี่ตัวเห็นชัดไหมคะนี
เห็น่แค่สองตัว
พี่บีเห็นไหมคะ
เห็นแค่สองตัวค่ะ
มีสี่ตัวค่ะดูดู
เห็นแล้ว
อ่ะโอ้โหไปแล้วไอติมตกใจเราไปแล้วไอติมฟักบ้างยังเนี่ย
ว้าย ตกมา
มุมโปรดนะคะ มุมโปรดก็คือ ซุ้มดอกพวงแสดนะคะ นกจะไปเกาะอยู่ตรงนั้น ทุกวันทุกวันทุกวันเลยนะ ตลอดเวลาเลย นี่ ชอบไปเกาะอยู่ตรงซุ้มพวงแสดนะคะ เต็มไปด้วยขี้นกเลยทีเดียวนะคะ
อีกตัวหนึ่งออกไป อีกตัวหนึ่งก็เข้ามา
เด็กๆมีกี่ตัวโอ้โหโอ้โห นับสิลูกมีกี่ตัว มีกี่ตัว มีกี่ตัว น้องนกมีกี่ตัวหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดนะคะ นี่
ปักเพื่อนช็อกโกแลต
บรรยากาศดีนะคะ เขาก็ได้หลบแดดหลบฝนนะคะ ในพุ่มไม้สุ่มทุมพุ่มไม้ที่เราปลูกเอาไว้ ระวังหนามกุหลาบนะลูกนะ อันนี้นะคะ บรรยากาศเวลาเกือบเกือบหกโมงเย็นแล้วนะคะ นกก็หลายตัวเริ่มจะเข้ารังกันแล้วแหละนะคะ ข้างบนก็มีข้างบนต้นไม้ก็มี
หนูว่าส่วนใหญ่จะอยู่ตรง อันนั้นอะพวงเสก
ใช่นะบินเหินลงมาแล้วนะคะ เด็กๆก็ชอบเข้ามาดูนกนะคะน่ะเห็นไหมเขาก็จะบินกลับเข้าเข้าในกรงของเขานะคะ เวลานอนนะ แล้วก็ออกมาบินเล่นสลับกับบินเล่นมีความสุขกันไปนะคะ อันนี้ต้นมะยมที่ตอนทำคลิปเนี่ยยังมีใบสองใบนะ ตอนนี้ต้นมะยมโตแล้วนะคะ ก็กะว่าจะให้สูงๆนิดนึงเพื่อให้นก
แม่อันนี้เหรอ
ใช่เพื่อให้นกมาทำรังได้ให้เขาไปเกาะอยู่ได้นะคะ
กัดนะนะไว้กัดนะนะ
อะไรกัดลูก
ไม่กัด
อุ้ยมอมแมมมอมแมมช็อกโกแลตเหลือเกินเธอ
น้ำ คนละต้นคนละต้นอันนั้น
นี่นะคะ ข้างนอกนะคะเป็นดาวในร้อยนะคะ ซุ้มดาวในร้อยเพื่อที่จะบังแดดให้กับนก ก็กะว่าจะเอาดาวในร้อยมาปลูกในกรงนกเหมือนกันนะคะ เขาจะได้
ได้
ร่มรื่นเพิ่มขึ้นไปอีกนะคะ เดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูบ่อยๆนะคะ ชีวิตของนกที่อยู่ในกรงธรรมชาตินี่เป็นยังไงนะคะ
ธรรมชาติ
คลิปนี้ลาไปก่อนด้วยภาพของเจ้านกนะคะ หลายๆตัวเนาะ นี่ เดี๋ยวซูมเข้าไป
ชูก้าอยู่นั่นชูก้าอยู่ต้น
จูด นี่อยู่บนนู้นมีความสุขกันเหลือเกินนะคะ คลิปนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ